ครับก็ขอ กราบสวัสดีผู้ปกครองและผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และก็ลูกๆสุขุสุคนที่ตั้งอกตั้งใจมาสืบสานวัฒนธรรมในด้านหมอลำ ครับก็ดีใจน้ำลูกน้ำเต้าครับที่ได้มีโอกาสครับได้ ขยายสาขาของระเบียบอันนี้คือคุณแม่อรวรรณครับผม ครับผู้ใดเคย ฟังล่ำนะครับกาสีหูจักกันดีแต่เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่หากว่าผู้ใดใส่ใจในเรื่องร้องเรื่องล่ำอีหลีกะสิหูจักว่าแม่อรวรรณล่ำมวลซ้ำใดครับอันนี้กะหัวหน้านกพงศกรครับหมอลำเสียงวิหกนะครับผมนั่นหัวหน้าแม่นหมอลำคนใจแฟนอันผู้ยืนอยู่นี่ก็สิเป็นหัวหน้าแต้วครับ <laughs> หมอลำเสียงแจ๋ว ครับวันนี้หัวหน้าบอยติดงานอยู่ไก่นะครับก็เลยบ่ได้มาครับมื้อนี้ก็จังไดก็ตามสร้างนะครับที่ทุกคนมาในมื้อนี้มาจุดนี้ก็เพื่อที่มาอยากให้กำลังใจกับลูกๆผู้ที่มีฝันอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องอยากเป็นหมอลำนะครับโดยเฉพาะพี่น้องก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่าตั้งแต่ระเบียบวาทะศิลป์เป็นวงมากะรุ่นที่สองกะแม่น ตัวพ่อตัวผมเองนะครับจากนั้นมาก็ได้ มีลูกมีเต้าเข้าไปเพื่อที่สืบสานวัฒนธรรมด้านหมอลำเจตนารมณ์ของคุณพ่อระเบียบนะครับจากนั้นมาลูกๆก็ได้เติบโตปีกล้าขาแข็งและสามารถที่สิบินเองต่อยอดได้ก็จึงได้ออกมาขยายสาขาซึ่งของน้องแต้วนี่ก็คืออ่าจริงๆแล้วอยู่ก่อนอยู่ก่อนนกอีก แต่ว่ามาพร้อมแม่นเนาะ มาพร้อมกัน มาก่อนปีหนึ่งมาก่อนแม่นปีหนึ่งครับนี่ก็จริงๆแล้วสมควรที่ออกหนีก่อนโมนะครับผม <laughs> แต่โดยความว่าอ่าโอเคผูกพันกับพอที่อ่าไปเอามาอยู่เฮือนอยู่ซ่านเอามาเพื่ออยากให้มาเป็นหมอลำก็เลยได้อ่าซอยพอมาโดยตลอดจากนั้นมากกับสิมีบ่อยออกก้อนโมออกมาตั้งเป็นหมอลำใจเกินร้อยต่อมาก็เป็นหมอลำเสียงวีหกแล้วก็ต่อมาก็เป็นหมอลำคนใจแฟนแล้วก็ต่อมาก็เป็นอ่าสั้นเราบันเทิงศิลป์ จากนั้นมาก็สิมีลูกๆที่เข้ามาแต่แต่บ่ได้เข้ามาแบบว่าอยู่รวมทุกข์รวมยากก็พอโดนนั่นก็คืออ่าหมอลำเสียงสะอ่อนเนาะมังกรแล้วก็สิมีเจซี่นั่นก็คือสาเกตนครศิลป์แล้วก็สิมีน้องบีประภาพรซึ่งมาเป็นหมอลำขอนแก่นอยู่เวทีระเบียบวาทศิลป์นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็แสนแปดบันเทิงศิลป์นะครับผมพี่น้องกะอาสิฮู้จักกันดีนะครับแต่มื้อนี้ก็ขอฝากกำลังใจกับลูกเต้าเด้อลูกเด้อคือเฮามาในมื้อนี้เฮาบ่ได้มาสิมาชิงดีชิงเด่นหรือเสียมาเอาชนะกันแต่เฮามาแสดงความสามารถให้พี่ให้น้องให้พ่อให้ครูบาอาจารย์ได้ฮู้ได้เห็นว่าเฮาสามารถสิต่อยอดหรืออ่า เจริญรอยหรือเดินทางไปตามฝันเจ้าของได้มากหน่อยซ้ำใดนะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจเฮ็ดออกมาให้เต็มที่เฮ็ดออกมาให้ดีบ่ต้องประมาให้ถือว่าทุกคนที่นั่งอยู่นี่คือพี่คือน้องคือพ่อคือแม่คือญาติเจ้าของเบิดสุขุสุคนบางคนอาจจะมีความสามารถแบบเก่งแหละแต่ว่าพอมาเห็นหน้าคนแล้วอาจจะ เขาเอิ้นอหย่างล่ะสั้นประมาก็เลยเสียเจ้าของแบบว่าความสามารถเลยใส่บ่ได้เต็มที่ฉะนั้นมื้อนี้อ่าตรงนั้นเฮาตัดทิ่มไปคิดแต่ว่าเฮาเฮ็ดจังไดพี่น้องเพิ่นสิอ่าอินกับการแสดงการร้องการล่ำของเฮาแค่นั้นพอนะครับผมจังไดก็ขอให้กำลังใจลูกๆสุขุสุคนและก็ขอให้พี่น้องที่มาให้กำลังใจลูกเต้าในมื้อนี้ก็อยู่พิจารณาแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจังสี่ตลอดไปจนกว่าว่าวินาทีสุดท้ายจนกว่าเลิกลาจากกันไปเด้อเอาบัดนี้ก็มาอ่า ฟังกำลังใจจากแม่อรวรรณอีกจักคนหนึ่งครับ
ค่ะ แม่อรวรรณรุ่งเรืองนะคะจากมื้อนี้ก็ให้ว่าได้เกียรติจาก <laughs> หัวหน้าคนใหม่นะคะ <laughs> ขอให้เจริญเจริญนะคะตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำและก็สำหรับลูกๆที่ผู้ที่มาออดิชั่นในมื้อนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คือทุกคนมีความตั้งใจนะคะ มีความสามารถตั้งใจเฮ็ดนะคะ เอาดึงดึงตัวเจ้าของออกมาให้หลายๆนะคะบ่ต้องประมาบ่ต้องประมาทคือจังพ่อเอะเพิ่นว่าล่ะ ทุกคนมีความสามารถบ่ว่าสิเป็นทั้งเสียงความสามารถเฮาถนัดแนวใดนะคะ เอาตัวเองออกมาให้มันหลายๆ อย่าคิดว่าเฮามาแข่งกันคือเพิ่นว่านะจ้ะความสามารถเฮามีเท่าใดเฮ็ดออกมาแล้วก็ ตัดสินออกมาจังใดเฮาก็บ่ต้องเสียใจคือเฮาเบิ่งหมู่แต่ละคนอืม แต่ละคนมานี่เออมาในมือนี่ล่ะก็ต้องมีล่ะ ผู้เก่งก็หมู่ผู้ขี้ร้ายก็หมู่ <laughs> อันนี้คือเฮาพิจารณาเอาเองนะคะกับการตัดสินแล้วก็เบิ่งเจ้าของว่าเฮาบกพร่องหม่องใดนะคะ เพื่อสิได้ไปพัฒนาเจ้าของต่อไปนะคะ อย่าไปด้อยค่าเจ้าของนะคะ ลูกๆทุกคนคือให้กำลังใจนะคะ เอาความสามารถที่มีโชว์ออกมาให้เต็มที่เฮาถนัดแนวใดให้ว่าเฮามาเมื่อนี้ก็คือมาตามใจที่เฮามักเนาะ เฮามักแบบนี้เฮาอยากมาแบบนี้ อยากมาแสดงความสามารถ อยากมาโชว์ความสามารถที่เฮามีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าแล้วก็พี่น้องที่มาเป็นกำลังใจอยู่นี่ก็อย่าเฝ้าหนีจากลูกจากหลานนะคะ เบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่าเอาจุดประกาย อ่าที่เอาเอาเอานกดีละก้อนเพราะว่าผมไม่ได้เอาอายุได้เอาเอาการตั้งวงก็ตั้งมาก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จไปอ่าถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของหมอลำอีกคนหนึ่งนะครับผมเพื่อสิได้ให้กำลังใจกับลูกๆที่น้องๆที่มาเดินตามฝันในมื้อนี้ครับ
ครับผม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกล่าวสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับผม ครับมื้อนี้นกมาให้กำลังใจนะครับหมอลำเสียงแจ๋วพี่พี่แต้วสุกัญญานะครับพร้อมกับ ผู้ที่มาออดิชั่นทุกๆคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อนะครับถึงสีรวงเลยเวลามาจากหน่อยนะครับฮ้อนบ่ล่ะ ฮ้อนบ่ครับฮ้อนอยู่ว่าสัน <laughs> นะครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้คือคือจังพ่อเอะบอกนั่นแหละครับคือนะครับ มีทอไดไส้เหตุเต็มทีเลยนะครับแสดงศักยภาพแสดงความสามารถออกมานกเสือวานางยุนี่นะครับหลายผู้หลายคนนะครับอาจจะบ่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่อาจจะได้เป็นดาวดวงใหม่นะครับของวงหมอลำเสียงแจ๋วก็ได้นะครับผมส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับผมเอาต่อไปก็กำลังใจจากหัวหน้าแม่นจักรพันธ์ครับพระเอกที่ทุกคนรู้จักของระเบียบวาทะศิลป์กับน้องแต้วมาโดยตลอดครับ
ครับแม่นจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่ อยู่ในบริเวณตรงนี้แล้วก็พี่น้องที่เบื้องไหลสดอยู่ทั้งบ้านนะครับผมเมื่อนี้ขอเป็นตัวแทนให้กับ ศิลปินหลายๆคนฝากมาบอกว่ากำลังใจให้กับพ่อหนาไม่ป้ายแดงหมอลำเสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญานะครับดีใจห่อได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อเอะพ่อเปียเนาะคุณพ่อเพึงใบบุญของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ออกเฮียนออกซ่านนะครับตื่นเต้นแห้งว่าอีหลามื้อนี้ มือสั่นแล้วนะครับพอหนาไม่ไปแดงมือสั่นมือสั่นสิได้พระเอกนางเอกใหม่มาสังกัดน้ำกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับที่มีความฝันที่สีก้าวไปพร้อมกับหมอลำเสียงแจ๋วนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับมีอย่างการงานออกมานะครับผมเอาขอบพระคุณมากๆนะครับพี่น้องกาจังใดกับเป็นกำลังใจให้กับลูกๆของ ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องครับหมอลำเสียงแจ๋วหมอลำหลายๆคณะนะครับถือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันเป็นลูกพ่อคือกันนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
ครับผมและก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านเจ้าภาพทุกเจ้าภาพนะครับที่มีการจองและก็เซ็นสัญญากับหมอลำเสียงแจ๋วมากับกากใกล้สิเข้าสู่ร้อยงานแล้วนะครับผมฉะนั้นพี่น้องผู้ใดที่มีการมีงานนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับอ่าบ่ต้องลังเลเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าจะเป็นหมอลำเสียงวีหกว่าจะเป็นหมอลำขวัญใจแฟนว่าจะเป็นหมอลำเสียงแจ๋วนะครับผมตอนนี้ก็คือยังรอเจ้าภาพอยู่ครับพี่น้องเบิ้งการออดิชั่นหรืออาการแคสนักแสดงนักร้องในมือนี้นะครับพี่น้องอย่าคิดว่าเอาซ้ำนี่ตีเสียวมาร้องมาล่ำอย่าอย่าไปคิดแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวหลักหมอลำที่สิอยู่สังกัดของน้องแต้วหรือหมอลำเสียงแก้วเนี่ยคืออ่า มีครบแล้วนะครับ มีครบว่าพระเอกนางเอกพ่อพญาแม่พญาแต่ว่าสิ่งที่เฮาขัดขาขัดหาในมื้อนี้ก็คืออ่าดาวรุ่งดาวดวงใหม่ที่สิมาปั่นต่อยอดต่อไปนะครับผมฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาช่วงนี้เฮากะมาพ้อกับลูกๆที่เตรียมตัวที่สิมาออดิชั่นแล้วก็มาแสดงความสามารถให้พี่น้องที่รับชมอยู่ตรงนี้ และพี่น้องรับชมทางบ้านกันได้เลยครับผม